สวัสดีค่ะมาถึงตอนท้ายๆของเรื่องแล้วอยากจะตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าโรงแรมป่วนรักจริงๆเพราะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนไขคดีปริศนาอยู่ตลอดมาตามฟังตอนต่อไปกันเลยค่ะ เมื่อพระเอกเห็นนางเอกร้องไห้อย่างหนักเพราะความกลัวที่เธอกับเขาจะไม่ใช่เนื้อคู่กันพระเอกก็สัญญาจะหาของสำคัญที่ว่าให้เจอแล้วทั้งคู่ก็ไปตามหาตามที่ต่างๆที่คิดว่าใช่ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักสิ่งที่พวกเขาได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันต่างหากคือสิ่งที่ยืนยันความรักของพวกเขาแต่แล้วคืนนั้นพระเอกกับนางเอกก็ยังหาของไม่เจอ เช้าวันต่อมานางเอกทำคลิปครบรอบวันแต่งงานให้กับลุงกับป้าเป็นที่ระลึกไม่นานนักหลิงหลงก็เข้ามาแล้วอยู่ๆป้าก็นึกได้แล้วว่าแหวนที่หลิงหลงหาเจอไม่ใช่ของป้าตอนนี้ป้านึกออกแล้วว่ามันอยู่ที่ไหนป้าซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อของลุงนั่นเองส่วนแหวนที่หลิงหลงหามามันคือแหวนที่เธอสั่งทำมาให้เพราะของล้ำค่าของลูกค้าจะต้องไม่หายที่โรงแรม แต่ว่าของล้ำค่าของแต่ละคนไม่มีอะไรทดแทนกันได้ความเหมาะสมต่างหากคือสิ่งที่สำคัญแล้วลุงกับป้าก็มีจดหมายชมเชยมาให้นางเอกเป็นการขอบคุณที่ดูแลพวกเขา ทางพระเอกที่เริ่มรู้สึกไม่สบายเขาก็ไปหายาตามลิ้นชักที่โต๊ะแล้วก็เจอของสำคัญที่นางเอกซ่อนไว้มันคือคูปองสารพัดนึกที่นางเอกเขียนให้เขาแล้วในที่สุดพระเอกก็เจอสักทีแล้วเขาก็ออกมาหานางเอกที่กำลังเตรียมจะยอมแพ้หลิงหลงเพราะรู้ว่าตัวเองไม่มีอะไรสู้ได้ แต่พระเอกที่มาได้ยินเข้าเขาก็ไม่มีทางให้เธอทิ้งเขาไป และตอนนี้เขาก็ขอใช้คูปองให้อภัยของเธอยกโทษให้กับเขา ระหว่างที่พระเอกจับมือนางเอกไว้นางเอกถึงได้รู้ว่าเขาเป็นไข้เป็นเพราะพระเอกตากฝนมาทั้งคืนแล้วเขาก็พานางเอกไปหาของที่ซ่อนไว้มันคือที่ที่แรกที่พวกเขาเจอกันเขาเข้าไปหยิบกล่องแหวนออกมาและคุกเข่าต่อหน้านางเอกโดยไม่รู้ว่าแหวนในนั้นมันหายไปแล้วตอนนี้เลยกลายเป็นเรื่องเพราะไม่รู้ว่าใครหยิบแหวนไปพระเอกรีบกลับไปดูกล้องวงจรปิดนางเอกก็ตามหาแหวนต่อแล้วหลิงหลงก็มาเธอมาตามนางเอกไปทำงานที่มันเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นเพราะเธอรู้ว่านางเอกกำลังหาแหวนอยู่แต่ตอนนี้แหวนวงนั้นก็อยู่บนนิ้วของหลิงหลงนั่นเองแหวนวงนี้พระเอกเคยให้หลิงหลงตอนที่คบกันแต่ตอนนั้นเธอปฏิเสธเขาหลิงหลงคืนแหวนให้นางเอกแบบแอบสะใจที่ทำให้นางเอกได้เจ็บปวด แต่ตอนนี้นางเอกไม่ต้องการแล้วเพราะมันเปื้อนมือของหลิงหลงแล้วพระเอกที่เคยมีอดีตกับหลิงหลงนางเอกยังต้องการเขาอีกหรือเปล่า ตอนนี้พระเอกมารักษาตัวที่ห้องพยาบาลโดยมีพ่อคอยดูแลก่อนที่พ่อจะเดินจากไปเขาก็เห็นผลตรวจร่างกายของพ่อพ่อเป็นโรคขัดเบาเขาเป็นห่วงพ่อแต่พ่อกลับบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติพ่อแค่อยากเห็นเขายืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ก่อนที่ตัวเองจะไม่อยู่เมื่อพระเอกกลับมาที่ห้องทำงานก็เจอหลิงหลงมานั่งรออยู่แล้วพระเอกก็เห็นแหวนที่หายอยู่บนนิ้วของหลิงหลงเขาถอดคืนทันทีเพราะตอนนี้เธอไม่คู่ควรกับมัน พระเอกเอาแหวนมาเป็นพยานเขาจะประกาศเรื่องของพวกเขาให้ทุกคนรู้แต่นางเอกก็ยังไม่ยอมตกลงเพราะแหวนที่พระเอกเคยให้คนอื่นมามันก็อาจจะเป็นของคนอื่นอีกที่ไม่ใช่เธอ สรุปแล้วปัญหาอยู่ที่หลิงหลงที่เหมือนเป็นก้านกั้นกลางระหว่างพวกเขา พระเอกเชื่อมั่นในความรักที่เขามีต่อนางเอก เพราะความรักทำให้เขาก้าวข้ามผ่านความกลัว ความชันได้หลายต่อหลายครั้ง ในเมื่อนางเอกรักเขา พระเอกก็ขอให้เธอยอมให้เขาประกาศให้คนอื่นรู้สักที ก่อนที่จะออกไปกินข้าวนางเอกก็เข้าไปหยิบเสื้อนอกให้กับพระเอก แล้วเธอก็ไปเจอต่างหูของหลิงหลงที่วางยาไว้ คืนนั้นนางเอกก็เก็บเรื่องของหลิงหลงมาคิดจนนอนไม่หลับ แล้วก็กลายเป็นความหลอนที่เช้ามาก็เห็นใครต่อใครกลายเป็นพระเอกกับหลิงหลงที่มีความสุขอยู่ด้วยกัน จนกระทั่งเธอเดินมาเจอพระเอกที่ดักรออยู่ เขาพยายามอธิบายเรื่องที่หลิงหลงค้างที่บ้านของเขาคืนนั้น นางเอกส่งใบลาออกให้เป็นคำตอบ แล้วจังหวะนั้นหลิงหลงก็เข้ามาพอดี พระเอกพยายามเคลียร์ว่าเขากับหลิงหลงไม่มีอะไรกัน แต่นางเอกก็รีบเดินหนีพวกเขาสองคนไป เธอมานั่งคิดอะไรตามลำพังโดยไม่รับสายของพระเอกที่โทรเข้ามาไม่หยุด ที่แผนกต้อนรับ ตวนเจียนเอาเรื่องลูกค้าที่เข้ามาพักแล้วสั่งของกินราคาแพงจนดูผิดสังเกต มาปรึกษากับลู่ห้าว เพราะกลัวเป็นแขกที่เข้ามาพักแล้วหนี แล้วจังหวะนั้นลูกค้าคนที่ว่าก็ลากกระเป๋าเตรียมออกจากโรงแรมไปพอดี ลู่ห้าวกับตวนเจียนตามออกไปดู พร้อมๆกับเจเจียที่มาดักไว้ แต่ลูกค้ากลับพูดจาเป็นภาษาเพลงไม่ตอบคำถามของพวกเขา แต่พอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ลูกค้าก็เหมือนเพิ่งตื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ พระเอกตามมาอธิบายให้นางเอกฟัง แต่ลิงหลงก็โทรเข้ามาขัดจังหวะอีก สุดท้ายพระเอกก็ใช้วิธีแชร์คลิปกล้องวงจรปิดในวันที่หลิงหลงไปบ้านของเขา ลงจอกลางโรงแรมให้ทุกคนเห็น เขาใช้ตวนเจียนมาเป็นตัวแทนของนางเอก เพื่อพูดสิ่งที่เขาอยากจะบอกเธอ ว่าหลิงหลงมาหาเขาจริง แต่เขาก็หนีไปนอนที่ออฟฟิศในคืนนั้น แล้วพระเอกก็สารภาพรักและขอโทษนางเอกให้ทุกคนได้ยิน ถึงเขาจะพูดกับตวนเจียนแบบน่าขนลุก แต่ทุกคนตรงนั้นต่างก็รู้ว่าพระเอกหมายถึงใคร นางเอกที่เห็นทุกอย่างในคลิปแล้วก็ยิ้มออกมาได้ว่าเขาพูดความจริง ลิงหลงที่เห็นภาพตรงหน้าก็ได้แต่อิจฉา แล้วเธอก็ตามนางเอกมาคุย ลิงหลงพูดถึงอดีตของเธอกับพระเอกอย่างแค้นใจ ที่เธอเป็นคนเริ่มเรียกร้องความสนใจจากเขาทุกครั้ง ไม่เหมือนกับครั้งนี้ที่พระเอกกลับกล้าสารภาพรักกับนางเอกต่อหน้าทุกคน นางเอกโดนหลิงหลงไล่ให้ออกไปจากชีวิตของพระเอกสักที เพราะเธอต้องการพระเอกคืน แต่นางเอกรู้ว่าที่หลิงหลงพูดมาก็เพราะรู้ว่าตัวเองคงไม่มีหวังแล้ว หลิงหลงยังไม่เชื่อว่าพระเอกจะรักนางเอกจริง นางเอกคงใช้มารยามาล่อหลอกพระเอกให้รัก คราวนี้นางเอกหมดความอดทนด่าหลิงหลงกลับไปบ้าง และยืนยันว่าเธอจะไม่เลิกกับพระเอก แล้วหลิงหลงก็เอาเรื่องโรงแรมมาขู่ เธอจะถอนหุ้นทั้งหมดที่มี ถ้านางเอกยังคิดจะคบกับพระเอกต่อไป หลิงหลงพร้อมที่จะทำให้พนักงานทั้งหมดตกงานทันที ต่อให้พระเอกไม่กลับมาหาเธอ คนอื่นก็ต้องหมดหวังเหมือนกัน พระเอกตามหานางเอกอยู่นานก็ไม่เจอ เพื่อนๆของเธอก็ไม่มีใครเห็น เพราะความที่พระเอกดูร้อนรน ทำให้พนักงานคนอื่นรู้เรื่องที่พระเอกสารภาพรักกับนางเอกไปแล้ว นางเอกหนีมาคิดเรื่องที่หลิงหลงบอก พอเห็นเพื่อนส่งข้อความมาตามพร้อมรูปภาพของพระเอกที่ตามหาเธออยู่ นางเอกก็ยิ่งเศร้า แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเอาตัวเองเข้าแลกกับความสุขของเพื่อนๆและพระเอก นางเอกกลับมาเก็บข้าวของพร้อมกับทิ้งจดหมายลาออกไว้ แล้วแอบหนีออกจากห้องไป เป็นจังหวะที่พระเอกกับเจเจียมาที่ห้องพอดี พอพระเอกเห็นจดหมายลาออกก็รีบออกไปตามหา ตัวนางเอกที่หนีออกมาได้เธอก็เอาซิมโทรศัพท์ทิ้งไม่ให้ใครติดต่อมา พระเอกได้ยินเพื่อนๆนางเอกคุยกันก็นึกได้ว่าเรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของหลิงหลง เขามาตามหาความจริง แต่หลิงหลงก็ยังบีบน้ำตาสำออยว่าเธอโดนปรักปรำ พระเอกให้ตำรวจช่วยตามหานางเอก ทั้งที่เธอเพิ่งเริ่มหายไปแค่ครึ่งวัน และลูกค้าที่ชื่อคุณหลี่ที่น่าสงสัยก็ลากกระเป๋าออกจากโรงแรมไปอีกแล้ว เจเจตามเขาออกไปจนถึงลานกว้าง คุณหลี่ที่ออกมาพร้อมอุปกรณ์ดูดาว เห็นเจเจกับรปภตามมา เขาก็ไม่พอใจ เขาจะฟ้องทางโรงแรม พอหลิงหลงได้รับเรื่องร้องเรียนก็เรียกเจเจมาจัดการ เจเจเอาภาพคนร้ายที่เข้าพักโรงแรมและชักดาบมาให้ดู มันคล้ายกับลูกค้าที่ชื่อคุณหลี่มาก พระเอกที่เข้ามาก็ไม่คิดว่าเจเจผิด แต่หลิงหลงคิดจะไล่เจเจออกเพราะผิดกฎโรงแรม คราวนี้พระเอกตัดสินใจไม่ทำตามกฎ เขาตัดสินจากความเป็นจริง แล้วพระเอกก็ได้รับข้อความว่าหานางเอกเจอแล้ว นางเอกมาอยู่ที่ที่หนึ่งที่เป็นเหมือนสำนักสงฆ์ เป็นที่หลบเพื่อพักใจ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น คนที่มาก็คือพระเอกนั่นเอง เขาตามพิกัดที่ได้มาปรากฏว่านางเอกมาซ่อนตัวอยู่ที่ร้านอาหารใกล้ๆโรงแรม เป็นเพราะตอนที่นางเอกขึ้นรถออกมาเธอไม่มีเงินสด มือถือก็ใช้ไม่ได้ เธอก็เลยโดนไล่ลงจากรถ แล้วนางเอกก็มาเจอป้ายหางานของที่นี่เข้า นี่คือเรื่องราวของเธอ ถึงนางเอกจะดีใจที่พระเอกมาหา แต่เธอก็คงกลับไปกับเขาไม่ได้อยู่ดี นางเอกพูดให้พระเอกตัดใจทั้งที่ตัวเองก็เจ็บเหมือนกัน เมื่อพระเอกกลับมาถึงที่พัก ก็มาเจอหลิงหลงมารออยู่แล้ว เธอเตือนเขาให้รู้ว่านางเอกไม่มีทางกลับมาแน่นอน แล้วพระเอกก็รู้ว่าหลิงหลงเอาเรื่องโรงแรมมาขู่นางเอก เธอถึงต้องจากไป นอกจากเรื่องความรักที่ยังวุ่นวายอยู่ก็ต้องมาเจอกับปัญหาเรื่องท่อส่งน้ำของบ่อน้ำร้อนอีก ที่พ่อของพระเอกมั่นใจว่าน้ำร้อนจากธรรมชาติจะไม่มีแล้ว พ่อห่วงทั้งบ่อน้ำร้อนแล้วก็ห่วงความรักของพระเอก พ่อก็รู้ว่านางเอกเป็นคนดีเหมาะกับพระเอกที่จะรัก แต่ปัญหาคือหลิงหลงที่เข้ามาสร้างปัญหา แถมเอาเรื่องโรงแรมไปขู่นางเอกอีก พระเอกขอโทษพ่อที่ต้องเลือกคนที่เขารัก แทนที่พ่อจะห้ามพ่อกลับอยู่ฝ่ายเขา ปกป้องคนที่รักไม่ได้จะปกป้องอะไรกับโรงแรม นางเอกเตรียมหนีไปอยู่ที่อื่นแต่ก็โดนเจ้าของร้านมาดักไว้ นางเอกหาวิธีหนีจนออกมาได้แต่ก็เจอกับพระเอกอยู่ดี เธอหนีขึ้นไปทางลาดชันเพราะรู้ว่าพระเอกไม่กล้าตามมา มันก็เหมือนความรักของพวกเขาที่ยังไงเขาก็ก้าวข้ามอุปสรรคมาไม่ได้ นางเอกเดินไปก็ร้องไห้ไปสงสารทั้งตัวเองและตัวเขา แต่แล้วในที่สุดพระเอกก็เอาชนะความกลัวพยายามเดินขึ้นมาหานางเอกจนได้ ลิงหลงมาจัดการเจเจที่ยังอยู่หน้าเคาน์เตอร์ทั้งที่โดนเธอไล่ออกแล้ว จังหวะนั้นนางเอกกับพระเอกก็เข้ามายิ่งทำให้หลิงหลงโกรธกับการกลับมาของนางเอก และระหว่างนั้นลู่ห้าวก็มารายงานว่าคุณหลี่ลูกค้าที่น่าสงสัยนั่นหายตัวไป ก่อนที่จะมีการไล่ใครออกพระเอกเอาตัวคุณหลีคนนั้นเข้ามา ปรากฏว่าเขาเป็นโรคนอนละเมอขั้นรุนแรง นางเอกรับหน้าคุณหลีที่กำลังโมโหเรื่องที่โรงแรมเข้าใจเขาผิด นางเอกเสนออัพห้องให้เขาอยู่บ้านพักส่วนตัวซึ่งทำให้คุณหลีพอใจมาก เมื่อหลิงหลงรู้ว่าพระเอกยอมเลือกคนที่เขารัก เธอก็ตามมาห้ามเขา ถ้าพระเอกยอมกลับมาอยู่กับเธอทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม แต่พระเอกก็ไม่สนใจข้อเสนอเหล่านั้น เพราะเรื่องอัพห้องให้ลูกค้าทำให้นางเอกกับเพื่อนมาดักจับลู่ห้าว เพื่อบังคับให้เขาพาครอบครัวของแฟนใหม่ย้ายออกจากบ้านพัก ที่เขาหลอกมาจากซูซาน วันนี้พ่อของพระเอกมาคุยกับหลิงหลงเรื่องการถอนหุ้นของโรงแรม หลิงหลงรู้ว่าที่ผ่านมาพ่อแม่ของพระเอกไม่ชอบเธอนัก แต่การหาหุ้นส่วนใหม่เป็นพ่อของพระเอกติดต่อมาหาเธอก่อน นางเอกที่แอบฟังอยู่พอรู้ว่าหลิงหลงจะเอาเรื่องของเธอมาเป็นเงื่อนไขอีก ก็รีบออกมา แต่คราวนี้คำขู่ของหลิงหลงไม่มีผล พ่อเซ็นถอนหุ้นทันที แล้วพระเอกก็เข้ามาพร้อมกับบอกเรื่องผู้ลงทุนคนใหม่ และเปิดโปงเรื่องที่หลิงหลงเคยวางแผนทำลายชื่อเสียงของโรงแรมหลายครั้ง หลักฐานมัดแน่นว่าเป็นฝีมือของเธอ และเรื่องนี้พระเอกก็แจ้งความไปแล้ว หลิงหลงทั้งโกรธทั้งเสียใจที่พระเอกทำกับเธอขนาดนี้ หลิงหลงโทษว่าทั้งหมดเป็นเพราะนางเอก เธอเตรียมเข้าจะไปตบนางเอก แต่ก็โดนตบกลับมาก่อน ฉากแรกโทษฐานเหยียบย่ำความฝันและความทุ่มเทของคนอื่น ฉากที่สองสำหรับสิ่งที่เธอทำร้ายความรักของคนอื่นเช่นกัน แล้วเรื่องต่อไปที่พระเอกต้องทำก็คือการง้อนางเอก เขาให้เลขามาเป็นตัวแทนของนางเอก ฟังเขารำพันความรู้สึกของตัวเอง ที่แสนจะลิเกและเวอร์วัง งานนี้ถ้านางเอกไม่หายโกรธก็ต้องประสาทเสียไปก่อน แล้วพระเอกก็เอาแหวนวงเดิมมาให้นางเอกอีกครั้ง แล้วคูปองยกเลิกก็กลับมาใช้ได้อีก นางเอกยอมคืนดีจนได้ และแหวนวงนั้นก็ได้สวมเข้ากับนิ้วของนางเอก ถึงจะแค่ครึ่งเดียวก็ตาม และเพื่อเป็นการเอาใจนางเอกคราวนี้พระเอกก็พาเธอมานั่งรถเข็นสัมภาระลงทางลาดชันตามความฝันของเธอ แล้วนางเอกก็ได้รู้ที่มาของโรคกลัวความลาดชันของเขา มันมาจากวันที่พระเอกขอหลิงหลงแต่งงานแล้วถูกปฏิเสธ เพราะหลิงหลงเลือกที่จะทิ้งเขาไป เขาก็เลยเล่นสกีเพื่อปลดปล่อยความเศร้า แต่แล้วก็พลาดล้มกลิ้งลงเขาไป จนเกือบตายอยู่ตรงนั้น กว่าจะมีคนมาช่วยเขาก็เกือบจะถูกตัดขาทิ้ง เพราะแช่อยู่ในความเย็นนานเกินไป แต่พอพ่อหาหมอฝีมือดีมารักษาเขาจนหาย แต่จากนั้นมาเขาก็เป็นโรคกลัวความชัน และเธอก็ทำให้เขาหายกลัว พอนางเอกฟังเรื่องของเขาก็คิดวิธีให้พระเอกมีความเชื่อมั่นกลับมา เธอให้เขานั่งบนรถสัมภาระ ให้จินตนาการว่าเป็นท้องทะเล ที่ล้อมรอบไปด้วยเสียงนกและเสียงคลื่น พร้อมกับปลาที่กระโดดเล่นอยู่รอบข้าง ก่อนจะเข็นรถลงเนินไป คะแนนผลงานที่ออกมาอาทิตย์นี้แผนกต้อนรับก็ได้อันดับหนึ่งอีกแล้ว พระเอกพูดขอบคุณพร้อมกับมอบรางวัลให้แก่ทุกคน แต่จากนี้ไปทุกคนก็ต้องยิ่งพยายามทำผลงานให้กับโรงแรม เพื่อรางวัลโรงแรมดีเด่นประจำปี และในบรรดาแขกที่มาพักก็อาจจะมีกรรมการอยู่ในนั้นด้วย และเพราะเรื่องนี้ก็ทำให้พนักงานแต่ละคนคอยจับสังเกตว่าแขกคนไหน คือกรรมการที่ปลอมตัวมา แต่นายเอกเชื่อว่าการดูแลแขกทุกคนที่เข้าพัก เหมือนกับพวกเขาเป็นกรรมการน่าจะดีกว่ามานั่งสังเกตใคร และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าคุณหลีลูกค้าคนนั้นแอบย่องออกจากโรงแรมไปอีกแล้ว พระเอกก็คิดเหมือนอย่างที่นางเอกคิด การดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับโรงแรม วันนี้พ่อพาพระเอกกับนางเอกมาที่สุสานที่พ่อเตรียมไว้ให้กับตัวเอง พ่อเอาโฉนดบ้านบัญชีเงินและกุญแจเซฟให้กับพระเอกไว้ พร้อมกับคำพูดที่เหมือนสั่งลา พ่อยังมีความหวังสุดท้ายที่เขาอยากเห็นพระเอกกับนางเอกแต่งงานกันที่โรงแรม แต่คงไม่ใช่ตอนนี้เพราะพระเอกก็มีแผนของเขา เมื่อกลับมาที่โรงแรมก็พบว่าบ่อน้ำร้อนเกิดเรื่องน้ำไม่ไหล แล้วก็มีลูกค้าที่เกิดอาการแพ้น้ำในบ่อ ที่สระน้ำกำลังเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ตวนเจียนโดนลูกหลงจนบาดเจ็บ พระเอกต้องเข้าไปห้ามทับ หลังจากตรวจสอบน้ำแล้วน้ำในบ่อไม่มีปัญหาเรื่องสารพิษ แต่น้ำในบ่อที่หมดไปเป็นเรื่องจริง เรื่องนี้ทำให้พ่อช็อกจนต้องเข้าโรงพยาบาล พระเอกออกไปคุยกับหมอ จังหวะนั้นเพื่อนของพ่อก็มา เขาเป็นผู้ลงทุนคนใหม่ที่มาแทนหลิงหลงนั่นเอง แต่ครั้งนี้ที่เขามาก็เพื่อถอนการลงทุน พอตัดสินใจขายให้แต่ก็โดนกดราคาจนแทบไม่เหลือค่า เพราะตอนนี้ที่โรงแรมไม่มีบ่อน้ำร้อนแล้ว แล้วอาการของพ่อก็แย่ลงทันที หมอเรียกพระเอกออกมาคุยเรื่องที่พ่อเป็นโรคขัดเบามันมาจากสภาพจิตใจที่เครียดจนเกินไป แต่ความเครียดคือที่มาของโรคต่างๆ และจะทำให้โรคของพ่อที่เป็นอยู่เป็นหนักมากขึ้น นางเอกรีบวิ่งมาตามพระเอกบอกเรื่องผู้ลงทุนคนใหม่ เมื่อพระเอกเข้ามาและรู้เรื่องก็ไล่เขาออกไปด้วยความโมโห ตอนนี้สถานะการเงินของโรงแรมก็ยิ่งหนักหน่วง พระเอกต้องเอาโฉนดบ้านและรถให้เลขาไปขาย เวลานี้ก็คงต้องแก้ไขแบบนี้ไปก่อน พระเอกมานั่งคิดอะไรอยู่เงียบๆก่อนที่นางเอกจะตามมา ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาลูกค้าก็หายไปจำนวนมาก แล้วอยู่ๆพระเอกก็ถามนางเอกว่าถ้าไม่มีเขาเธอจะรักใคร นางเอกเริ่มสงสัยกับคำพูดของเขาที่ให้เธอเตรียมหาลู่ทางไว้บ้าง พระเอกกับนางเอกตามมาดูต้นเจนที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ได้รับรายงานเรื่องอาหารสดและของใช้ที่สั่งมาสำรองไว้มากมาย แต่ตอนนี้ไม่มีลูกค้าแล้ว พระเอกตัดสินใจให้พนักงานในโรงแรมใช้ช่วงเวลานี้พักผ่อนกันให้เต็มที่ บนโต๊ะอาหารทุกคนกำลังกินกันอย่างสนุกสนาน แต่ดูเหมือนลู่ห้าวจะไม่สนใจใคร แล้วระหว่างที่ทุกคนลุกขึ้นดื่มให้กับพระเอก ลู่ห้าวก็ตบโต๊ะแล้วบอกกับทุกคนว่ากำลังเสแสร้งอะไรกัน เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ